ยามเช้าตรู่แสงตะวันสีทองอ่อนๆสาดส่องลงบนผิวน้ำในทะเลสาบอันเงียบสงบ ไอหมอกบางเบาลอยละเลียดเหนือผืนน้ำราวกับผ้าไหม พระภิกษุหนุ่มวิมลผู้มีศรัทธาแรงกล้าแต่ยังคงเต็มไปด้วยความสงสัย กำลังเดินเคียงข้างหลวงปู่ยานิน พระเถระผู้มีดวงตาที่ฉายแววแห่งความเมตตาและความเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองกำลังเดินทางไปยังอีกฝั่งของทะเลสาบเพื่อร่วมพิธีสำคัญ ริมฝั่งวิมลสังเกตเห็นชาวประมงชราผู้หนึ่ง กำลังเดินลุยน้ำตื้นๆอย่างคล่องแคล่ว ราวกับเท้าของเขามิได้สัมผัสผิวน้ำเลยแม้แต่น้อย ร่างกายของชายชราดูเบาหวิวและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างง่ายดาย ทิ้งไว้เพียงระลอกคลื่นเล็กๆที่จางหายไปอย่างรวดเร็ว วิมลหยุดชะงักมองภาพนั้นด้วยความทึ่งปนสงสัยหลวงปู่ท่านดูสิ ชายผู้นั้นเดินบนน้ำได้ราวกับปาฏิหาริย์ หลวงปู่ยานินทอดสายตามองตามวิมลไปยังชาวประมงชรา แววตาของท่านสงบนิ่ง นั่นมิใช่ปาฏิหาริย์ดอกวิมล เป็นเพียงความชำนาญที่เกิดจากการฝึกฝน แต่เป็นไปได้อย่างไรกันครับหลวงปู่ ที่เท้าจะไม่จมลงในน้ำ วิมลถามด้วยความสงสัยใคร่รู้ หลวงปู่ยานินหันมามองวิมลด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เจ้าปรารถนาที่จะเดินบนน้ำได้เช่นนั้นหรือไม่ วิมลตอบอย่างไม่ลังเลแน่นอนครับหลวงปู่ หากข้าสามารถทำได้ ข้าจะสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อเผยแผ่ธรรมะได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น หลวงปู่ยานินพยักหน้าความปรารถนานั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เจ้าจงจำไว้ว่า จุดมุ่งหมายของการเดินทางสำคัญยิ่งกว่าวิธีการ ท่านเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่ท้าทาย หากเจ้าปรารถนาที่จะเดินบนน้ำ ข้าจะสอนเจ้าเองแต่เจ้าต้องมีความเพียรและความอดทนอย่างยิ่งยวด วิมลรู้สึกตื่นเต้นและยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขาคุกเข่าลงตรงหน้าหลวงปู่ ขอน้อมรับคำสอนของท่านหลวงปู่ด้วยความเคารพ ข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถ หลวงปู่ยานินลุกขึ้นยืนมองไปยังผืนน้ำกว้างใหญ่เบื้องหน้าจงตามข้ามา ท่านเริ่มก้าวเดินลงสู่ทะเลสาบ น้ำเย็นเยียบสัมผัสเท้าของท่าน แต่ท่านกลับก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง ทิ้งไว้เพียงรอยคลื่นเล็กๆที่ค่อยๆจางหายไป วิมลมองตามหลวงปู่ด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เข้าใจว่าหลวงปู่ทำได้อย่างไร แต่ด้วยความศรัทธาและความมุ่งมั่น เขาจึงก้าวตามลงไปในน้ำบ้าง ความเย็นเยือกของน้ำทำให้เขารู้สึกชาไปทั้งเท้า เมื่อก้าวเดิน เขากลับจมลงไปในน้ำจนถึงหน้าแข้ง สร้างความยากลำบากในการเคลื่อนที่ หลวงปู่ข้าทำไม่ได้ วิมลร้องบอกด้วยความท้อแท้ หลวงปู่ยานินหยุดรอ หันกลับมามองวิมลด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความอดทน เจ้าเพิ่งเริ่มต้น อย่าเพิ่งท้อถอย จงสังเกตการเคลื่อนไหวของน้ำ สังเกตการทรงตัวของร่างกาย และที่สำคัญที่สุด จงเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง นับตั้งแต่วันนั้น วิมลเริ่มการฝึกฝนการเดินบนน้ำอย่างหนักหน่วง ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของหลวงปู่ยานิน ทุกเช้าตรู่และยามเย็น เขาจะลงไปในทะเลสาบ ฝึกการก้าวเดินอย่างช้าๆและมั่นคง พยายามรักษาสมดุลของร่างกาย และทำความเข้าใจกับการไหลเวียนของกระแสน้ำ ในช่วงแรก มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากอย่างยิ่ง เท้าของวิมลจมลงในน้ำ ครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างกายของเขาแกว่งไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ เขาต้องใช้พละกำลังอย่างมากในการก้าวเดินแต่ละก้าว ความเหนื่อยล้าและความท้อแท้เริ่มกัดกร่อนจิตใจของเขา หลวงปู่ ข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะทำได้จริงๆ วิมลเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอ่อนล้า ขณะที่เขานั่งพักริมฝั่ง น้ำหยดลงจากชายจีวร หลวงปู่ยานินนั่งลงข้างๆ เขามองไปยังผืนน้ำที่ยังคงสงบนิ่ง เจ้าเห็นสายน้ำนั้นหรือไม่ วิมล มันไหลเอื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยหยุดนิ่ง แม้จะมีอุปสรรคมากมายขวางกั้น มันก็ยังคงหาทางไหลต่อไป ความเพียรพยายามก็เช่นกัน หากเจ้าไม่ย่อท้อ เจ้าก็จะสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้ หลวงปู่ยังได้สอนวิมลถึงหลักการของการทรงตัว และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ท่านอธิบายว่าการเดินบนน้ำไม่ใช่การใช้พละกำลังกดลงไป แต่เป็นการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติของน้ำ การเคลื่อนไหวต้องนุ่มนวลและต่อเนื่อง ราวกับการร่ายรำไปบนผืนน้ำ วิมลตั้งใจฟังคำสอนของหลวงปู่และนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันกับการฝึกฝน สังเกตการเคลื่อนไหวของชาวประมงชราที่ยังคงเดินบนน้ำได้อย่างง่ายดาย ราวกับเท้าของเขามีแผ่นไม้บางๆรองรับอยู่ ค่อยๆทีละน้อย วิมลเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเขาเริ่มคุ้นเคยกับการทรงตัวบนผิวน้ำ เขาเรียนรู้ที่จะถ่ายเทน้ำหนักอย่างสมดุล และใช้การเคลื่อนไหวของแขนช่วยในการพยุงตัว การก้าวเดินของเขาเริ่มมั่นคงขึ้น แม้เท้าจะยังคงจมลงไปในน้ำบ้าง แต่ก็ไม่ลึกเท่าเดิม และเขาสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไกลขึ้น แต่สิ่งที่วิมลยังคงสงสัยอยู่ก็คือ ทำไมชาวประมงชราผู้นั้นถึงสามารถเดินบนน้ำได้ โดยที่เท้าแทบจะไม่จมเลยแม้แต่น้อย มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่เหนือกว่าความชำนาญธรรมดา วันหนึ่ง ขณะที่วิมลกำลังฝึกฝนอยู่ใกล้ๆ กับที่ชาวประมงชรามักจะเดินผ่าน เขาตัดสินใจเอ่ยถามชายชราด้วยความเคารพ ท่านลุงท่านฝึกฝน การเดินบนน้ำมานานเท่าใดแล้วหรือ ชาวประมงชราหยุดเดิน หันมายิ้มให้กับวิมล นานมากแล้วหนุ่มน้อย ตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็ก ข้าต้องออกเรือหาปลาเป็นประจำ และการเดินลุยน้ำตื้นๆ เช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่ข้าทำอยู่ทุกวันจนชิน แต่ท่านเดินได้อย่างไร เท้าของท่านแทบจะไม่จมเลย วิมลถามด้วยความสงสัย ชาวประมงชราก้มลงมองเท้าของตนเองที่จมอยู่ในน้ำเพียงเล็กน้อย ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ข้าเพียงแค่ก้าวเดินไปตามพื้นทรายใต้น้ำเท่านั้นเอง คำตอบของชาวประมงชราดังสะท้อนอยู่ในความคิดของวิมล ราวกับเสียงระฆังที่ดังกังวานก้อง เขาจ้องมองไปยังเท้าของชายชราที่ก้าวเดินอย่างมั่นคงบนพื้นทราย ใต้น้ำตื้นๆทิ้งไว้เพียงร่องรอยจางๆบนผิวน้ำเบื้องบน ทันใดนั้นเอง วิมลก็เกิดความกระจ่างในจิตใจ เขาลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปยังผืนน้ำกว้างใหญ่เบื้องหน้า ความสงสัยและความท้อแท้ที่เคยมีได้จางหายไปจนหมดสิ้น เขาเข้าใจแล้วว่าการเดินบนน้ำที่แท้จริงนั้น ไม่ได้หมายถึงการท้าทายกฎแห่งธรรมชาติ หรือการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่มันคือการเข้าใจถึงธรรมชาติของสิ่งต่างๆ การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และการใช้ความพยายามอย่างชาญฉลาด ชาวประมงชราไม่ได้เดินบนน้ำอย่างที่เขาเข้าใจในตอนแรกแต่เขาเดินบนพื้นทรายที่อยู่ใต้น้ำตื้นๆอาศัยความคุ้นเคยและความชำนาญในการเคลื่อนที่ผ่านสภาพแวดล้อมนั้น วิมลหันไปมองหลวงปู่ยานินที่ยืนรออยู่ริมฝั่ง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพ ข้าเข้าใจแล้วครับหลวงปู่ วิมลกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและชัดเจน การเดินบนน้ำไม่ได้สำคัญเท่ากับการเข้าใจถึงหนทางที่จะไปถึงจุดหมาย หลวงปู่ยานินพยักหน้าด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ถูกแล้ว วิมล สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ร่องรอย ที่เราทิ้งไว้บนผิวน้ำแต่อยู่ที่การเดินทางของเรา และสิ่งที่เรารู้แจ้งระหว่างทาง วิมลก้าวเดินลงสู่ทะเลสาบอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้พยายามที่จะทำให้เท้าของเขาลอยอยู่เหนือน้ำ แต่เขาสังเกตพื้นทรายใต้น้ำอย่างระมัดระวัง เขาก้าวเดินไปตามพื้นทรายนั้นอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ร่างกายของเขาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างราบรื่น ทิ้งไว้เพียงร่องรอยคลื่นเล็กๆที่จางหายไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับชาวประมงชรา เมื่อวิมลเดินขึ้นไปถึงอีกฝั่ง หลวงปู่ยานินได้ยืนรออยู่แล้ว ท่านมองวิมลด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เจ้าได้เรียนรู้แล้ว วิมล หลวงปู่กล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น เจ้าได้เข้าใจแล้วว่า บางครั้ง สิ่งที่ดูเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ ก็เป็นเพียงความเข้าใจในธรรมชาติ และความเพียรพยายามอย่างถูกวิธี ร่องรอยบนน้ำอาจจางหายไป แต่ความเข้าใจที่เจ้าได้รับในวันนี้ จะคงอยู่กับเจ้าตลอดไป วิมลก้มลงกราบหลวงปู่ด้วยความเคารพ เขาไม่ได้เรียนรู้วิธีการเดินบนน้ำอย่างแท้จริง แต่เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า นั่นคือบทเรียนของการเข้าใจธรรมชาติ การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และความสำคัญของการเดินทางที่แท้จริง ซึ่งมิได้อยู่ที่ร่องรอยภายนอก แต่อยู่ที่การเติบโตภายในจิตใจ